แฟนแมนยูมีเสียว อังเดรโอนาน่าลุ้นประสานงานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์รับมือเบรนท์ฟอร์ดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกลับมาลงฟาดแข้งกันในสุดสัปดาห์นี้เกมที่น่าสนใจสำหรับแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือการเชียร์ทีมรักนะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับปีศาจแดงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับหลังจากที่แพ้2เกมติดให้กับคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แพ้ให้กับทางกาลาตาสลายครับในศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปด้วยสกอร์3-2นี้ครับทำให้โอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของพวกเขาเริ่มยากเข้าไปทุกทีซึ่งเกมในช่วงค่ำวันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับซึ่งเกมนี้พวกเขาก็จะได้เฝ้ารังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งครับเป็นเกมที่3ติดต่อกันเรื่องความพร้อมนะครับของปีศาจแดงวันนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับเหมือนเดิมครับเพราะว่าจะไม่มีริซันโดมาร์ติเนสครับกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเช่นเดียวกันกับทางอารอนวานบิซาก้าลุคชอแล้วก็ทาเรลมาเลเซียนะครับขณะที่เซกิโอเลเกลอนครับแบ็กซ้ายที่ยืมมาจากสเปอร์ก็ต้องเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าซึ่งเกมนี้นะครับเอริกเทนฮากก็มีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนแนวรับนะครับนอกจากริมเส้นทั้งดาโลหรือว่าโซวิยานอาบราบัตที่เล่นแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายแล้วนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับในเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมปีศาจแดงเสียประตูเหมือนกันนะครับในเกมเจอกับกาตาซารายเกมนี้นะครับก็อาจจะมีการพักทางวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับแล้วก็มีการส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามเป็น11ตัวจริงนะครับซึ่งอาจจะทำให้แฟนฟุตบอลของทีมปีศาจแดงมีเสียวเหมือนกันเพราะว่าผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ก็ยังคงเป็นอองเดโอนาน่านะครับที่ถูกยกแล้วก็ถูกล้อจากแฟนฟุตบอลทีมคู่แข่งนะครับว่าเป็นผู้รักษาประตูถูกยิงตรงเป็นตุงเข้าประตูทันทีนะครับก็จะปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่า10เกมที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดเสียไปถึง18ประตูนะครับแล้วก็หลายประตูที่ทีมเสียอองเดโอนาน่าเองก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆนะครับของแมนยูไนเต็ดในเกมนัดนี้เนี่ยแดนกลางก็จะคงใช้คาเซมิโร่นะครับพี่ใหญ่คอยบัญชาเกมนะครับส่วนพาร์ทเนอร์เกมนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเอาคริสเตียนอีริกเซนลงมาแทนเมสันเมาส์นะครับส่วนริมเส้นนะครับเกมนี้ก็อาจจะมีการเห็นอันโตนี่นะครับกลับมาลงสนามแทนฟากุนโดเปเยสตรีนะครับปีกอุรุกวัยที่มีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแต่ว่าก็โชว์ผลงานได้ไม่เข้าตาแฟนบอลปีศาจแดงครับขณะที่ฝั่งซ้ายก็ยังคงเป็นเด็กดื้อเหมือนเดิมครับมาคัสแรดฟอร์ดคอยโจมตีริมเส้นนะครับขณะที่ กองหน้าตัวต่ำเป็นหน้าที่ของบูโน่ แฟร์นันเดสนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับยังคงเป็นลัสมุทฮอยลุนนะครับที่เหมาคนเดียว2ประตูในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากับกาลาตาสลายนะครับซึ่งทางฮอยลุนเองก็ต้องลุ้นแล้วก็พยายามที่จะยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับเพราะว่าประตูที่เขาทำได้3ประตูในชุดปีศาจแดงนั้นเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดครับส่วนเรื่องของสถิติต่างๆนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ต้องถือว่าแมนยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับเมื่อเจอทีมผึ้งน้อยครับในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับโดย2เกมนะครับที่เจอกันที่รังโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดเอาชนะได้ทั้ง2เกมนะครับโดยชนะ 3-0 แล้วก็ 1-0 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆนะครับขณะเดียวกันเกมเยือนของแมนยูในการเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมักจะไม่ดีนะครับแต่ว่าเกมในบ้านเวลาเจอเบรนท์ฟอร์ดไว้ใจได้เสมอครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดจะสามารถเก็บ3แต้มได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสถานการณ์ของพวกเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่เหลือเกินวันนี้แมนยูไนเต็ดเจอเบรนท์ฟอร์ดครับจะมีการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยนะครับส่วนเกมแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มีตั้งแต่คู่ 18:30 น.ลูตันทาวน์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่ 3 ทุ่มนอกจากแมนยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มีเบอร์ลี่เจอเชลซีเอเวอร์ตันเจอบรอนมัธครับฟูลแลมเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับคริสตัลพาเลซเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนี่ก็เป็นคุยแป๊ปเรื่องบอลเกี่ยวกับการอัปเดตความพร้อมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้โดยเฉพาะสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ